อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาสวัสดีครับแฟนคลับ12ราศี ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงราศีพฤษภไตรมาสสุดท้ายนะครับ3เดือนสุดท้ายว่าดวงจะเป็นไงบ้างนะครับเวลามาเร็วมากนะครับ แป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้วนะครับเวลาวารีไม่ยินดีจะรอใครนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบนะครับ ไตรมาสสุดท้ายนี่บริษัทห้างร้านต่างๆต้อง รีบปิดจ็อบทำเป้านะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยหนักกันทีเดียวนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ลุยกันอย่างสุดความสามารถนะครับ รีดเอาความสามารถออกมาทั้งหมดนะครับ ชาวพฤษภคือท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับ อยู่กับดวงพระของดวงเมืองและดวงโลกนะครับขยันหาเงินนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวก็ทำให้คนมีเสน่ห์นะครับหรือคนที่มี ลัคนาราศีพฤษภดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภเกิดตั้งแต่วันที่15พฤษภาถึง15มิถุนายนของทุกปีนะครับก็ฟังประกอบกันได้นะครับแม่นเหมือนกัน ก่อนอื่น มาดูมุมดาวนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือน ถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ มุมดาวก็ยัง เกื้อหนุนดวงชะตาอยู่นะครับ หลังจาก17ตุลาคมไปแล้วดาวราหูเจริญกมะจรเข้าลาภะก็ทำให้การงานของชาวพฤษภจะเริ่มดีขึ้นนะครับการงานจะเริ่มก้าวหน้าการค้าการลงทุนจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ นะช่วงที่ผ่านมาดาวการงานอยู่วินาศแถมดาวพฤหัสก็อยู่วินาศถือว่าเป็นช่วงจังหวะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คนที่ตกงานหรือกำลังหางานทำก็มีโอกาสได้งานทำนะครับ ช่วงที่ผ่านมาทำงานอะไรก็เหนื่อยนะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ช่วงกลางตุลาถึงกลางพฤศจิกายนเนี่ยนะครับดาวส่วนใหญ่จรอยู่เรือนอรินะ ดาวพฤหัสยังอยู่วินาศ เป็นช่วงจังหวะดวงดาวยังไม่ค่อยเกื้อหนุนดวงชะตาเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ พอเข้ากลางพฤศจิกาถึงกลางธันวาเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับดวงดาวเริ่มเข้ามาเล็ง ลัคนานะครับ กลางมกราคม ถึง กลางธันวาคมถึงกลางมกราคมเป็นช่วงที่เหนื่อยหน่อยนะครับ เนื่องจากดาวชุมนุมไปเรือนมรณะเยอะนะครับ อาจจะมีเหตุให้เดินทางไกลนะครับ ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวเองหรือบุคคลในครอบครัวนะครับ มาดูดาวใหญ่กันนะครับดาวเสาร์เจริญสุภะจรก็เรือนกัมมะนะครับก็การงานก็ถือว่า เหนื่อยหนักหน่อยนะครับ แต่ว่าดาวราหูเข้าลาภะกัมมะเข้าลาภะการงานก็จะดีขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาดาวเสาร์ใคร เป็นกาลีเนี่ยบางคนก็ตกงานออกจากงานนะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์ใครจรมาเป็นสีก็มีโอกาสโชคดีนะมีโอกาสได้งานโครงการใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่นะครับ การงานก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ส่วนดาวพฤหัส เจ้าเรือน มรณะกับเจ้าเรือนลาภะนะครับจรเข้าเรือนวินาศนะพฤหัสเข้าวินาศนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยหน่อยนะครับ บางคนก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะ หรือบางคนก็มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยดีต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับ ใครเป็นหนี้ธนาคารช่วงนี้ก็มีโอกาส ถูก ยึดทรัพย์ได้เหมือนกันนะครับต้องระมัดระวัง ผมเคยดูดวงคนหนึ่งนะครับก็มีที่30ไร่ที่บางนาตราด สุดท้าย ถูกแบงค์ ยึดทรัพย์นะครับธุรกิจล้มเหลวนะครับ ล้มละลายถูกฟ้องล้มละลายนะครับที่30ไร่นะครับเขาไม่อยากให้แบงค์ถูกยึดพยายามเจรจาหลายรอบนะครับ รอบสุดท้ายก็ไป เส้นเลือดในสมองแตกล้มที่ห้องประชุมของแบงค์นะครับนี่แหละครับอย่าสร้างหนี้เกินตัวนะครับใครที่มีดาวพฤหัสอยู่เรือนวินาศในพื้นดวงเนี่ยนะครับ ขนาดคนที่ผมดูเนี่ยดาวพฤหัสเขาเป็นราชาโชคแบบนี้แหละครับนะ ก็ยังเจอปัญหา จากแบงค์ได้เหมือนกันนะครับ ได้รับความเสียหายจากธนาคารสถาบันการเงินนะครับดาวพฤหัสหมายถึงสถาบันการเงิน นอกจากนี้มฤตยูทับลัคนานะครับดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศ ทับลัคนาก็ทำให้เกิดการเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตธุรกิจต่างๆนะครับ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัด คนที่ผมรู้จักก็ เป็นโรคร้ายมะเร็งนะครับนะคนราศีพฤษภเนี่ยนะ <coughs> ก็หมั่นเช็คสุขภาพนะครับ โอเคไปดูรายละเอียดกันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ถือว่าราศีพฤษภในดวงก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ ดาวราหู เริ่มให้คุณนะจรอยู่เรือนลาภะก็แต่อย่าไปหลงลาภผลมากเกินไปนะครับ อย่าไปหวังโชคลาภมากเกินไปนะ บางคนไปเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยโอกาสเสียหายได้เหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง16ตุลาคมดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะจร อยู่เรือนวินาศนะครับช่วงนี้ การงานค่อนข้างจะเหนื่อยนะจริงๆเอามาอยู่วินาศมาปีครึ่งแล้วนะครับจะย้ายวันที่17ตุลานะ การงานมีปัญหาให้แก้ไขนะ แต่ก็ยังดีจะมีลูกน้องหรือลูกหลานบริวารนะครับ จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ นอกจากนี้ในช่วง เดือนตุลาคมดาวศุกร์ นะ ยังเล็งกับดาวเสาร์นะครับ ในเรือนกัมมะก็ทำให้การงานเหนื่อยเครียดนะครับ มีปัญหามีอุปสรรคศุกร์กับเสาร์เส้นศัตรูนะครับในเรือนกัมมะ แต่จริงๆแล้วก็ยังช่วงเดือนตุลาคมนี้ยังดีอยู่นะครับจะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นลูกน้องลูกหลานบริวารหรือคนในครอบครัวยังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ มาช่วยแก้ไขปัญหา เจ้าชะตามีไอเดียใหม่ๆในการดำเนินธุรกิจนะและทำได้ดีจนประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ ผู้ที่ริเริ่มธุรกิจหรือการค้าขายจะเป็นการเริ่มต้นได้อย่างยิ่งใหญ่และมั่นคงนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับพอเข้ากลางตุลาคมถึงกลางพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ การงานเริ่มมีปัญหานะครับ การเจรจาค้าขายมีปัญหามีอุปสรรคบ้างนะครับ แต่เจ้าชะตาก็ยังมีกำลังใจในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะครับเข้าไปช่วยลูกน้อง แก้ไขปัญหาบางคนลูกน้องทำผิดพลาดเสียหายต้องเข้าไป ทำแทนลูกค้าลูกน้องนะครับ บางคนจะรู้สึกท้อแท้หมดแรงอ่อนล้าเหมือนกันนะครับเนื่องจาก ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นนิจจรอยู่เรือนปุตตะนะครับ บางคนชอบเข้าไปคลุกคลีกับลูกน้องลูกหลานบริวารหรือคนรักนะครับ แต่ถ้าใครไปติดเด็กช่วงนี้ก็ทำให้การงานเสียหายได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ชาวพฤษภบางคนยังรู้สึกชิวๆนะครับดาวตนุรักษ์อยู่ปุตตะเนี่ยนะก็ทำให้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยนะครับปล่อยลูกน้องลุยงาน <laughs> ลูกพี่ไปสนุก บางครั้งก็ทำให้ลูกน้องไม่พอใจนะ ก็จะมองเห็นว่าลูกพี่สบายตัวเขาลำบากประมาณนี้นะครับ อย่าไปดุด่าลูกน้องมากนะครับในช่วงนี้มันอาจจะทำให้พวกเขาลาออกก็ได้นะ ช่วงกลางพฤศจิกายนถึงกลางธันวาคม ชาวพฤษภเริ่มลุยงานหนักมากขึ้นนะครับจนสามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะ ผู้ที่เป็นตัวแทนนายหน้าพ่อค้าแม่ค้า จะได้ลูกค้ามากขึ้นผู้ที่ทำงาน กับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนเนี่ยจะได้ ให้ระวังคำพูดคำจาที่มันแข็งกร้าวนะครับหรือคำพูดที่มันก้าวร้าวจะทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งกับคู่ค้าคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะครับ เพราะดาวอาทิตย์ผิดอังคารจรอยู่เรือนปัตตนิ แต่ก็ยังโชคดีนะยังมีดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำจรอยู่เรือนปัตตนิด้วยนะครับก็ช่วย ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เหมือนกันนะครับ <coughs> ช่วยการเจรจาค้าขายต่างๆยังตกลงกันได้ดีนะครับ ในช่วงวันที่3ถึง22ธันวาคมนะครับดาวพุธพักองศาการเจรจาค้าขายต่างๆช่วงนี้หรือการเซ็นสัญญาต่างๆมีเกณฑ์จะล่าช้าหรือเลื่อนออกไปนะครับก็ขอให้ใจเย็นนะครับ พอดาวเดินหน้าทุกอย่างก็จะเดินหน้าต่อเหมือนกันนะครับธุรกิจการงานนะ ช่วงที่ผ่านมาดาวพักองศากันเยอะนะครับ สิงหากันยาตุลาเนี่ยนะดาวพักองศากันหลายดวงก็ทำให้ธุรกิจการงานต่างๆประสบปัญหากันเยอะพอสมควรนะครับมันไม่ค่อยก้าวหน้า แต่ตอนนี้ดาวเริ่มขยับแล้วนะครับ ดาวทุกอย่างตั้งแต่เดือนตุลา23ตุลาดาวเสาร์ก็เดินหน้าแล้วนะครับ การงานการค้าต่างๆก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ใครที่รับปาก อะไรไว้ในช่วงที่ดาวพุธพักองศานี่ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ นะ มันอาจจะไม่เป็นไปตามคำพูดก็ได้นะสัญญาไม่เป็นสัญญานะ ไม่ต้องมา โอดโอยนะครับเพราะเป็นที่ดวงดาวนะครับบางครั้งเขาไม่ได้เจตนาหรอกครับเพียงแต่ว่าดวงดาวเป็นอย่างนี้ก็ทำให้ธุรกิจการงานต่างๆก็เป็นไปตาม ลักษณะของดวงดาวมันควบคุม นะธุรกิจทั่วโลกนะครับ กลางเดือนธันวาคม 2566 ถึงกลางมกราคม 2567 เนี่ยนะครับชาวพฤษภยังต้องรอบคอบและคอยดูแล ลูกค้านะครับนะ บริวารลูกน้องบริวารด้วยนะครับ พวกเขามีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือบางคนอาจจะลาออกไปนะ ซึ่งจะกระทบ กับธุรกิจการงานได้เหมือนกันนะครับ ทำให้การค้าการงานหยุดชะงักนะครับขาดคนช่วยเนี่ยนะฮะ คู่ค้าหุ้นส่วนยังต้องคอยประคับประคองนะครับเพราะดาวปะเคราะห์ยังทำมุมปะทะกันอยู่นะ ดาวมฤตยูทับลัคนาเล็งกับดาวอังคารและดาวอาทิตย์คู่ศัตรูกันเนี่ยนะครับในเรือนปัตตนิ ชาวพฤษภยังต้องระมัดระวังนะครับ การปฏิสัมพันธ์กับคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยนะโอกาสขัดแย้งกันรุนแรงแตกหักได้ในช่วงนี้นะครับ ขอให้ใจเย็นนะ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะครับผู้ที่สงบนิ่งนั่นแหละจะเป็นผู้ที่ชนะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภะจรอยู่เรือนกัมมะก็ทำให้งานหนักงานเหนื่อยอยู่แล้วนะครับในดวงของชาวพฤษภนะครับ นะ แต่ นอกจากนี้ชาวพฤษภยังมีภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบสูงนะครับเหนื่อยกับงานหนักนะบางคนได้รับตำแหน่งใหญ่ขึ้นงานก็เหนื่อยมากขึ้นนะครับ บางคนก็เจอเจ้านายกดดันนะ ต้องเร่งทำเป้าเริ่มขยายงานนะ ชาวพฤษภบางคนก็พยายามลุยงานให้เต็มที่กดดันตัวเองนะครับทำงานหนักเพื่อโชว์ผลงานกับเจ้านายนะครับ แต่ในช่วงนี้บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหพยายามทำงานหนักเพื่อให้เข้าตานาย แต่นายดันตาบอดมองไม่เห็นนะครับ <laughs> ผลงานก็ยังไม่ค่อยเข้าตานายเท่าที่ควรนะครับแถมดาวพฤหัสเข้าวินาศเนี่ยต้องระวังเจ้านาย กลั่นแกล้งนะลงโทษได้เหมือนกันนะครับอย่าทำอะไรให้มันผิดพลาดเสียหายนะครับ ขอให้ทำงานอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมานะ ชาวพฤษภเนี่ยถ้าทำอะไรผิดกฎหมายผิดกฎศีลธรรมเนี่ยมีโอกาส ถูกลงโทษนะครับ โดนกฎหมายเล่นงานนะเนื่องจากดาวพฤหัสดาวที่คุมโทษคุมภัยจรอยู่เรือนวินาศนะก็ขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ชาวพฤษภก็ยังมีฐานะการเงินดีนะครับมีความมั่นคงบางคนมีเงินให้พ่อแม่หรือพี่น้องหรือให้เงินลูกหลานนะครับ บางคนก็มีเงินไปริเริ่มทำธุรกิจใหม่ทำมาค้าขายหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่เนี่ยนะครับ บางคนไปเปิดร้านค้าหรือทุ่มเงินไปกับการบริหารโครงการใหญ่ๆโครงการใหม่ๆเนี่ยนะครับชาวพฤษภยังโชคดีนะได้เงินจากการลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวย หรือการเสี่ยงโชคนะครับ บางคนโชคดีจากการเสี่ยงโชคหรือการชิงรางวัลนะครับบางคนจะได้เงินก้อนใหญ่จากธุรกิจกีฬาหรือบันเทิงนะ โดยเฉพาะนักร้องนักดนตรีมีโอกาสได้เงินเยอะช่วงนี้นะครับ กลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายนชาวพฤษภหาเงินได้ ยากขึ้นนะครับช่วงนี้ต้อง ระมัดระวังต้องใช้ความอดทนต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่าเพื่อหาเงินนะครับ เพราะดาวพุธดาวการเงินในจรเข้าเรือนอรินะ ก็แปลว่า ยากต้องสู้ต้องลุยถึงจะได้เงินนะครับ บางคนได้เงินมาก็ต้องเอาเงินไปใช้หนี้สินเขานะครับทำให้ไม่ค่อยมีเงินเก็บ บางคนก็เสียเงินค่ารักษาพยาบาล ตัวเองหรือลูกหลานบริวารนะ หรือคู่ครองที่เจ็บป่วย กลางพฤศจิกายนถึงกลางธันวาคม 2566 การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะดาวพุธ ดาวการเงินจรทับกับดาวพระศุกร์คู่ธาตุน้ำเล็งลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็เริ่มลืมตาอ้าปากได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีขึ้น บางคนจะได้เงินจากคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนช่วยชาวพฤษภมีสภาพคล่องทางการเงินหมุนเวียนดีขึ้นนะครับ ช่วง 24 พฤศจิกายนถึงวันที่ 6 ธันวาคมดาวพุธดาวการเงินจรเข้ามรณะแนวโน้มชาวพฤษภ จะมีเหตุให้การเงินเสียหายรายจ่ายเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์หรือบางคนก็จะมีพ่อแม่เจ็บป่วย นะต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลลูกหลานบริวารลูกน้องนะบางคน สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยนะใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยนะก็มีโอกาสเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับ 7 ธันวาคมถึงสิ้นปี 2566 เนี่ยดาวการเงินจรมะเร็งลัคนาอีกครั้งนะครับช่วงนี้เป็นดาวพักองศานะครับ และถอยหลังเข้ามาเล็งลัคนานะ ดาวพุธเนี่ยพักองศาปีละ4ครั้งนะครับ ถึงบอกดาวพุธเป็นดาวเรรวนใครที่เกิดวันพุธก็อารมณ์แปรปรวนเหมือนกันนะครับ เขาถึง ห้ามเผาผีวันศุกร์โกนจุกวันอังคารแต่งงานวันพุธนะครับ เพราะวันพุธเป็นวันที่ไม่แน่นอนนะครับ 7 ธันวาถึงสิ้นปี 2566 ดาวการเงินพักองศาเดินถอยหลังมาเล็งลัคนานะครับ การเงินชาวพฤษภเริ่มดีขึ้นนะครับ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่จากลูกหลานบริวารหรือคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ หรือได้เงินจากการลงทุน บางคนได้เงินจากการเล่นหุ้น การเสี่ยงโชคนะครับ บางคนได้เงินตกเบิก เงินปันผล เงินโบนัส หรือเงินบำเหน็จนานๆ หรือเงินตกค้างนะ บางคนที่เป็นตัวแทนนายหน้าก็มีโอกาสได้เงินค่าคอมมิชชั่นนะครับ หมายเหตุดาวพุธดาวการเงินพักองศา 3 ถึง 22 ธันวาคมนะครับ และดาวพฤหัสดาว โชคลาภนะครับ พักองศาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาถึงวันที่ 8 มกราคม 2567 จะเป็นผลให้ โชคลาภรายได้ของชาวพฤษภเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็จะไม่ต้องตกใจนะครับยังไงก็ได้เพียงแต่ว่าอาจจะได้ไม่ ตรงตามเวลานะครับ หรือบางทีได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแทนที่จะได้เงินก้อนก็อาจจะมีการแบ่งจ่ายประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวพฤษภวางแผนการเงินให้ดีนะ อะไรทำให้มันล่าช้าก็ขอให้อดทนอะไรที่ล่าช้านะครับบางทีก็มีความจำเป็นต้องอดทนรอคอยนะครับ ได้ช้าดีกว่าไม่ได้นะครับ ชาวพฤษภ ต้องระวังอารมณ์ร้อนวู่วามทำให้การเงินเสียหายหรือสูญเสียได้นะครับ ทำให้สูญเสียรายได้ไปทะเลาะกับผู้ค้าหุ้นส่วนก็ทำให้สูญเสียรายได้ได้เหมือนกันนะครับขอให้ตั้งสติใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ โอกาสกระทบกระทั่งกับคู่ค้าหุ้นส่วนค่อนข้างจะมีหนักพอสมควรนะครับ ระวังอารมณ์ อารมณ์ร้อนจะพูดแรงซึ่งจะมีผลกระทบนะกับ คู่ค้าหุ้นส่วนหรือลูกค้าเนี่ยนะครับนะ ไปทะเลาะกับลูกค้าก็ทำให้เสียลูกค้าสิครับเสียลูกค้าก็ทำให้เสียรายได้นะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปทะเลาะดีที่สุดนะครับ จะมาเสียใจในภายหลังนะ ทำอะไรตามอารมณ์จะมาเสียใจในภายหลังนะครับทำให้สูญเสียผลประโยชน์สูญเสียรายได้ไป บางครั้งเราแกล้งยอมแพ้เสียผลประโยชน์บ้าง นะนิดๆหน่อยๆเพื่อได้ผลประโยชน์ในระยะยาวจะดีกว่านะครับ แพ้เพื่อชนะ มาดูเรื่องความรักคู่ครองช่วง 3 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองเป็นเกษตรเป็นประเกษตรจรอยู่เรือนอรินะครับทับกับดาวอาทิตย์คู่ศัตรู ความรักความสัมพันธ์สั่นคลอนนะครับช่วงนี้อาจจะละหองละแหงกันได้ง่ายนะบางคู่ก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงถกเถียงกัน เกี่ยวกับเรื่องปัญหาภายในครอบครัวปัญหาหนี้สิน ปัญหาบางทีปัญหามาจากครอบครัวพ่อแม่นะครับญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องในครอบครัว นะ บางคนพ่อแม่เจ็บป่วยต้องช่วยค่ารักษาพยาบาลหรือเดือดร้อนทางการเงินก็ต้องช่วยพ่อแม่เนี่ยนะครับก็ทำให้ มีปัญหา เรื่องคู่ครองขึ้นมานะครับ หรือช่วงนี้ปัญหาหนี้สินอาจจะรุมเร้านะครับทำให้เครียดทะเลาะกันได้ง่ายนะ กลางพฤศจิกายนถึงสิ้นปี 2566 คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสนะครับเพราะดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิ จรเข้าเรือนคู่นะหรือเรือนปัตตนินะครับแปลว่าคู่ครองได้มาตรฐานเป็นดาวเกษตรนะจะได้คน ที่ มีฐานะดีมีความมั่นคงขยันขันแข็งนะครับ บางคนอาจจะได้คู่ที่เป็นตำรวจทหารก็ได้นะครับหรือวิศวกร ยิ่งถ้าดาวอังคารใครจรมาเป็นสีเนี่ยนะครับโอกาสใครที่มั่นหมายก็มีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยนะครับ แต่ถ้าดาวอังคารใครจรมาเป็นกาลีต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแนวโน้มโอกาสทะเลาะกันรุนแรงนะครับ เพราะดาวอาทิตย์ผิดอังคารทับกันในเรือนคู่ครองนะครับแถมไปเล็งกับดาวมฤตยูด้วยนะดาวคู่นี้เป็นดาวที่ ให้โทษรุนแรงนะครับ3ดวงนี้นะครับเป็นดาวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเพศภัยเกี่ยวกับการผ่าตัด นะ บางคนคู่ครองมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือมีการผ่าตัดนะครับทำให้เจ้าชะตารู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียนะ เพราะดาวประจำตัวจรเข้ามาเล็งลัคนาได้ประเกษตรตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมเนี่ยนะครับ ดาวตนุรักษ์เจ้าชะตาจรเข้าเรือนคู่ ด้านดีคือเจ้าชะตา ราศีพฤษภเนี่ยนะครับจะเอาใจใส่คู่ครองเป็นพิเศษนะครับบางคนที่ เคยมีปัญหาทะเลาะกันก็อาจจะตามมาง้อคู่นะครับเอาอกเอาใจคู่เพื่อคืนดีกันนะครับ <coughs> หรือบางคนที่มีคู่ครองเจ็บป่วยก็อาจจะเข้ามาดูแลนะก็มาดูแลคู่ครองเป็นอย่างดีนะครับชาวพฤษภต้องใจเย็นนะครับอดทนรอคอย เพราะดวงคู่ในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักนะครับ เพราะนอกจากจะมีดาวคู่ศัตรูอาทิตย์ผิดอังคารจรอยู่เรือนคู่แล้ว วันที่ 26 ดาวตนุรักษ์เนี่ยนะครับเป็นประเกษตร จรมะเร็งลัคนานะครับถ้ามีดาวคู่ศัตรูอีกคู่อย่างมาสัมพันธ์อย่างดาวเสาร์ตั้งรับเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเดือดร้อนหนักเหมือนกันเรื่องคู่นะครับ กลายเป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์หรือดาวพระศุกร์จรมาเป็นกาลีอย่างเงี้ยนะครับ ยังมีเรื่อง ร้อนใจเรื่องคู่ครองคนรักอยู่นะครับรวมทั้งคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนด้วยนะครับนะ ปัตตนิก็แปลว่าคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญา หรือคู่คดีความก็ได้นะครับบางคนก็มีปัญหาคดีความ คู่วิวาทะ อย่าไปมีเรื่องกับใครนะครับในช่วงนี้โอกาสทะเลาะกันรุนแรงนะครับ บางคนอาจจะห้ำหั่นทำร้ายกันด้วยอาวุธก็ได้นะครับ มาดูเรื่องโชคลาภนะครับต้นเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพอมีโชคบ้างนะครับมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงนะครับ แต่ชาวพฤษภเนี่ยนะ จะมีโชคจากงานซะมากกว่านะครับหลังจากดาวราหูย้ายวันที่17ตุลาคมไปแล้วดาวราหูกัมมะเข้าลาภะแปลว่าโชคดีเรื่องงานนะครับ ดาว โดยภาพรวมแล้วดาวพฤหัส นะ เจ้าเรือนลาภะจรอยู่เรือนวินาศและพักองศาโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนะครับ อย่าไปเสี่ยงนะครับเล่นพอประมาณ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับชาวพฤษภยังมีสุขภาพดียกเว้นผู้สูงวัยนะครับ พอวันที่1ธันวาถึง25ธันวาคมดาวประจำตัวจรเข้าเรือนอรินะครับบางคนมีเกณฑ์ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้วัยกลางคน ไปแล้วนะครับหรือวัยชราไปแล้วก็ระวังโรคภายในสตรี นะผู้สูงวัยเนี่ยนะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ ส่วนผู้ชายก็ระวังโรคต่อมลูกหมากนะครับ มะเร็งต่อมโรคลูกหมากนะครับ ดาวพระศุกร์ก็โรคเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับเรื่องเพศ ส่วนวัยรุ่นก็ต้องระวังโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะครับ พวกกามโรคนะ ขอบคุณชาวพฤษภและทุกราศีที่มาติดตามอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ มีลูกศิษย์หลายคนบอกว่าไม่เห็นของอาจารย์มานานแล้วบางคนไม่เจอคลิปอาจารย์มา2 ปีแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้กดกระดิ่งเตือนนะครับเวลาออกคลิปไปไม่เตือนนะครับ ถ้าสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มเชิญเข้าไปรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 97 ทุกวันจันทร์นะครับรายการทุบโต๊ะโหน 11 โมงถึงเที่ยงนะครับทุกวันจันทร์ นะโทรเข้าไปที่สถานีได้เลยนะครับ 022763633 022763633 นะครับรายการทุบโต๊ะโหนดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดนะครับ เป็นรุ่นน้องจุฬานะครับ เคยอยู่หอพักซีมาโด่งด้วยกันนะครับแต่อยู่คนละรุ่น โอเคหรือต้องการพิสูจน์ความแม่นนะครับไม่แม่นยินดีคืนค่าครูด้วยนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายคนนะครับดูดวงเขาบอกแม่นมากนะครับ มี บอกว่าลูกจะสอบติดหมอก็ติดประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่มีคดีความร้องห่มร้องไห้กลัวติดคุกผมบอกไม่ติดก็ไม่ติดนะครับ สนใจก็จองคิวเข้ามานะครับ ID Line @natastro นะครับ @natastro NATASTRO หรือเข้าไปดูที่ปกคลิปได้นะครับ ดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตและธุรกิจในปี 2567 นะครับนะชีวิตเราต้องมีวางแผนนะครับ เดินเรือ ยังมีเข็มทิศดำเนินชีวิตต้องมีเป้าหมายนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องวางแผนวิเคราะห์รู้เขารู้เรารบที่ไหนก็ชนะที่นั่นนะครับการดูดวงเพื่อ รู้อนาคตนะครับว่าปีนี้ดวงจะเป็นยังไงถ้าดวงดีก็ลุยได้เต็มที่นะครับถ้าดวงไม่ดีก็ เบาๆนะครับหรืออย่าเพิ่งลงทุนนะครับ บางคนไม่ยอมเสียเงินค่าดูดวงแค่ไม่กี่ร้อยเนี่ยนะครับ ยอมเสี่ยงเสียเงินเป็นล้านๆนะไปลงทุนไปเสียหายเยอะนะครับช่วงที่ผ่านมาไปเล่นคริปโตเล่น ถูกหลอกถูกโกงกันก็เยอะนะครับดวงดาวมันบอกได้นะครับว่าปีนี้ดวงชะตาการเงินจะเป็นไงความรักจะเป็นไงมันบ่งบอกได้หมดครับ <coughs> วางแผนชีวิตธุรกิจสู่เป้าหมายสร้างอนาคตให้มั่นคงและมั่งคั่งนะครับ ชีวิตของคนเราไม่ได้รวยหรือประสบความสำเร็จแบบฟลุกๆนะครับทุกคนต้องมีการวางแผนทั้งนั้นนะครับคนที่ประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นวางแผนดีกว่านะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขทุกคนครับสวัสดีครับ